ชาวเน็ตเสียงแตกโบว์เมลดา อาเล็กธีรเดช สปาร์คจริงหรือแค่สร้างกระแส ขึ้นแท่นเป็นคู่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในนาทีนี้ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกนางเอกวิก3พระราม4อาเล็กธีรเดชและโบว์เมลดาที่นับจากฝ่ายหญิงคัมแบ็กจากการกลับมาเป็นโสดก็มีโมเมนต์เขินๆฟินๆทั้งคู่ให้แฟนๆได้ลุ้นกันพอกรุบกริบ ออกมาอยู่ตลอด โดยเฉพาะล่าสุดสาวโบได้ไปออกรายการช่อง YouTube ของฝ่ายชายอย่างอาหารของอเล็กที่มีโมเมนต์หยอกอำกันน่ารักลุ้นยิ่งกว่าทำให้แฟนๆที่นิยมกำลังฟินกระชุ่มกระชวยเขินโดยตกตามกันไปจนยอดวิวทะลุ1ล้านวิวไปในเพียงแค่2วันเท่านั้นกระแสร้อนแรงขนาดนี้เลยไม่ไหวตกเป็นที่พูดคุยของเหล่าชาวเน็ตขาเผือกที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความจิ้นของอเล็กโบว่าสรุปเขาสปาร์กกันจริงหรือแค่จิ้นสร้างกระแส ซึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตเว็บดังต่อเรื่องราวคู่นี้มีอย่างไรบ้างไปชม 1. ไม่น่ารีบลอยโบอยากให้สดไปก่อน 2. สร้างกระแสไว้ใจอเล็ก move on ไวเนาะ พอเป็นอเล็กเราเลยเผื่อใจเรื่องจิ้นไว้อะคืออเล็กเป็นเด็กแนวน่ารักช่องสั่งงานได้อะไรแบบนั้นอะเรายังจำช่วงอเล็กจอยได้อยู่เลยคือเรื่องราวถ้าอเล็กจะเริ่มจริงจังจะไม่เริ่มแบบชงช้างสมัยก่อนเริ่มกับเต้ยแต่พอชงช้างแบบนี้เราเลยเอนไปในเรื่องสร้างกระแสมากกว่าจิ้นแต่ถ้าเป็นสานต่อจริงเราก็ดีใจกับเขาด้วย ว่าแต่ถึงโบอเล็กจะจิ้นสร้างกระแสทางเราก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะในเมื่อต่างฝ่ายต่างสมไม่ได้สร้างตำนานโลก2ใบ3ใบซะหน่อยแถมเขาจิ้นกันแฟนๆหน้าจอก็พลอยยิ้มฟินๆกันมีความสุขตามกันไปวินวินทั้งสองฝ่ายอีก แล้วคุณคิดอย่างไรกับคู่นี้สปาร์คจริงหรือจิ้นสร้างกระแส